ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งวันนี้ก็มีแนวทางจากอาจารย์หลักหน่วยนะคะหรือว่าเลขมีที่มานะคะเพราะว่า แต่ก่อนนะคะแอดก็เคยนำเสนอ กับ เอฟ ซี ทุกท่านไปแล้วนะคะแต่ว่าพักหลังๆก็ไม่ได้ตามอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็หลังจากไม่ได้ตามนะคะตัวเลขของอาจารย์ก็เข้ามาสองงวดติดแล้วนะคะซึ่งวันนี้อาจารย์ก็โทรมาหาแอดนะคะบอกว่าจะอยากจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะอาจารย์บอกว่าเห็นว่าตัวเลขเดินดีนะคะก็เลยมาแบ่งปันนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะเซียน
ครับผมไม่เจอกันหลายงวดแล้วครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะสบายดีไหมคะ
ผมสบายดีครับผม
ค่ะค่ะแอดก็สบายดีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพักหลังๆก็ไม่ค่อยถูกหวยเลยค่ะ
ต้องไปให้ต้องให้อาจารย์เสริมดวงให้
โอ้ยแอดว่าจะไปเสริมดวงนั่นแหละยังไม่ได้ไปสักทีเลยค่ะอาจารย์
ไป งวดนี้งวดนี้น่าจะมาเนี่ยเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆอยู่ครับ
อ๋อคือหลังจากไม่ได้ตามตัวเลขของอาจารย์ก็เข้าเนาะ
เข้ามาสองงวดนะครับสองงวดติดแล้วครับ
โอ้เข้าสองงวดติดเลยใช่ไหมคะ
พอผมเข้ามาติดๆ
โอ้
ต่อกันเลยครับ
ย ค่ะค่ะดีเลยค่ะอาจารย์ ค่ะวันนี้แอดพร้อมแล้วค่ะ
เหมือน ก็เหมือนตอนนั้นที่เข้าต่อกันสองสามงวดเหมือนปีที่แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ เข้าสามตัวเลยบ่อาจารย์
ครับ
โอ้ยน่าเสียดายเนาะที่ไม่ได้โทรหาอาจารย์เนาะ
จากงวดนี้ก็ เหมือนเดิมครับน่าจะไม่ผิดหวังเพราะว่าเป็นสูตรเลขล็อกเงินล้านครับเป็นสูตรที่คิด
อ๋อ
สูตรเก่ามาคิดใหม่ครับผมเป็นสูตรที่จากสามสิบตัวแล้ว ตัดเหลือมาประมาณสามคู่บนครับผม
ค่ะค่ะ
ครับบนวิ่งศูนย์กับเจ็ดครับผม
ค่ะค่ะบนเนาะวิ่งบนเนาะ
กับวิ่งบนศูนย์กับเจ็ด
วิ่งบน ศูนย์กับเจ็ดค่ะอาจารย์
ล่างวิ่งแปดกับหก
ล่าง วิ่ง แปดกับหกค่ะ
ครับ จับคู่บนศูนย์สาม
ค่ะคู่บนเนาะ โอ้ศูนย์สาม
ครับ
คู่บน
ครับ
ศูนย์สามในมาบ่อยมากเลยเนาะอาจารย์ ศูนย์สาม
ครับ มาจนชาวบ้านเขาไม่อยากจะซื้อเลย
ใช่ค่ะ ออกแต่ตัวเก่าตัวเดิม
ครับศูนย์ห้าตัวเดิมอยู่ครับ
ศูนย์ ศูนย์ห้าโอ้โห ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ครับ เลขชุดนี้นะ เอฟ ซี มองไปมองมาทำไมเลขตัวเก่าจะมาบ่อยแท้ เอฟ ซี จะพูดแบบนี้ทุกคนเลยนะ
ใช่ค่ะอาจารย์เนาะแอดก็ว่าเหมือน เอฟ ซี นั่นแหละ
เพราะว่าเพราะว่าในสูตรคำนวณเนี่ยคำนวณไปคำนวณมาก็ตกเลขตัวเก่าเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะอาจารย์
คือเลขในสูตรในสูตรมันยังไม่หนีไปไหนเพราะว่าเลขสูตรยังบนยังวันนี้เด่นศูนย์เด่นศูนย์ชัดๆเลยมาเห็นๆเลยครับ
ค่ะ
จับจับคู่ล่าง
ค่ะ คู่ล่างเนาะ
แปดหนึ่ง
คู่ล่างค่ะอาจารย์ ค่ะ
แปดสามแปดสาม
ต้น แปดสาม
แปดห้า
แปดห้า
หลักหกก็จะมีหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกเก้า
หกเก้าโอ้แอดเพิ่งซื้อหกเก้าไว้ค่ะอาจารย์
หกเจ็ดครับ
หกเจ็ดเนาะ เออเออหก
ก็ถ้าถ้าชอบหลักหกก็มีอยู่แค่สามสามคู่ครับผมหลักแปดก็มีอยู่แค่สามคู่เหมือนกัน
เจ็ด ค่ะค่ะ
คือถ้าชอบถ้าชอบหลักไหนก็ให้ซื้อทุกให้ซื้อทุกตัวนั่นแหละครับเลขล่างจะได้ทันทีเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แอดชอบหกเก้าเก้าหกค่ะอาจารย์
อย่าง เพราะว่าอย่างงวดที่ผ่านมาผม ฟันธงให้ เอฟ ซี ไป งวดที่ผ่านมาชอบสามแปดมากแต่สามศูนย์นะเป็นตัวเป็นตัวหลักเหมือนกันคือให้สามหางสามสามศูนย์กับสามแปดสามห้าทีนี้มันก็ออกตรงๆตามศูนย์
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะอาจารย์
แต่แต่ทีนี้ เอฟ ซี เขาว่าเขามองเขามองไปว่า เลขตัวเก่าอะไรจะมาบ่อยแท้เขาว่า
อ๋อ <laughs> ค่ะค่ะ
ครับเลขยังไม่มีครับงวดที่ผ่านมาได้บนโอเลขล่างแปดกับหกเนี่ยครับงวดนี้เลข เลขคำนวณไปคำนวณคำนวณมาก็ยังอยู่เลขตัวเดิมครับผม
อืม ค่ะ อาอาจารย์
อย่างเลขล่างครับเลขล่างก็ ฟันธงไปที่แปดห้าครับผมเลขล่าง
เน้นแปดห้านะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวแอดจะวงกลมให้เอฟ
แต่ถ้าจะแต่ถ้า
ซี เนาะ
แต่ถ้า เอฟ ซี เอฟ ซี จะซื้อนี่ก็ให้ซื้อทั้งสามคู่คือมันจะไม่ผิดหวังครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่แต่คือตัวนั้นที่ชอบส่วนตัวแล้วชอบแปดห้า
เน้นสุดๆคือแปดห้าล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วบนคู่บนเน้นคู่ไหนคะอาจารย์
แอดมินชอบตัวไหนให้แอดมินเลือกก่อน
แอดว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ดน่าจะมาอีกเนาะอาจารย์
อ่าครับ
เนาะ
เราถูกต้องเลยครับผม
อ๋อค่ะค่ะ เน้น
เพราะว่าเพราะว่าในสูตรในสูตรคือเด่นศูนย์กับเจ็ดเอออย่างงวดที่แล้วผมให้สามกับศูนย์แล้วก็เลขมันก็กอดคอกันมาอย่าง
โอ้
ที่ผมให้ไว้
ค่ะค่ะ
ในสูตรในสูตรตัวเด่นของเลขวิ่งนั่นแหละครับผม
งวดนี้ก็คงจะมาแบบนั้นอีกนะอาจารย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะ
ครับแต่ก็อย่าทิ้งนะครับเลขสองตัวศูนย์สามกับศูนย์ห้าหนึ่งอย่าทิ้งนะครับ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเลขบนมีอยู่แค่สามหางถ้าเราซื้อ ฟันไปตัวละพันนี่ก็คงจะไม่ผิดหวังแล้วครับ
<laughs> โอ้ยไม่มีทุนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็เล่นพอได้ลุ้นนั่นแหละจ้ะ
ตัวละร้อยก็คุ้มแล้ว เพราะว่าเลขเลข เลขสูตรคำนวณเลขล็อกชุดนี้เนี่ย คือคำนวณคำนวณคำนวณได้มากเลยคือเลขจะไม่หนีไปจากนี้ไกลมากเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ อย่างงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเลขล่างผมให้ไปหกหนึ่งมันออกหกสองครับ
อ๋อค่ะเม็ดเดียวเนาะเฉียดเม็ดเดียวเนาะอาจารย์
ครับ ครับไม่งั้นก็เข้าข้างบนข้างล่างครับผม
อ๋อค่ะค่ะสามตัวไม่มีบ่อาจารย์
สามตัวก็เอาไป เก้าศูนย์เจ็ด ตัวเดียว
สามตัวเก้าศูนย์เจ็ดเนาะ เก้า
ครับผม
ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
เอาแข็งแข็งเลยครับเม็ดเดียว
ค่ะค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูเนาะอาจารย์เนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนเนาะ
เพราะว่าเพราะว่า มันเข้าต่อกันมาสองงวดติดแล้วครับ
ค่ะอาจารย์ดีเลยค่ะงวดนี้จะเป็นงวดที่สามเนาะ
ครับถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สาม
ค่ะอาจารย์ งวดนี้
ผมลืมผมลืมบอกผมลืมบอกเลขล่างตัวกันอีกตัวหนึ่งครับผม
ค่ะ
ตัวกันหนึ่งสี่กับตัวนี้
ตัวไหนคะ
สำคัญมากเลย
ตัวไหนคะ
เลขกัน หนึ่งสี่ครับเลขตัวกันครับผม
หนึ่งสี่คือตัวกันเนาะ
ครับเกือบลืมแล้วตัวสำคัญเลยตัวกัน
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
ตัวกันก็มาได้
อืม
เต็มร้อยเหมือนกัน
ค่ะ งวดนี้มั่นใจในสูตรอีกไหมคะอาจารย์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อุ้ยสาธุงวด
ครับไม่ต้องถึงล้านแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เข้าแล้วนะครับ
ค่ะงวดงวดแรกของอาจารย์ก็ขอให้เข้าปังๆนะคะอาจารย์เนาะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาผมผมฝันไปผมก็บอก เอฟ ซี ว่า ผมโดนเขายิงหนึ่งนัดตรงที่หน้าผากผมก็บอกแอดมินว่าเลขนะเข้าแล้วเข้าเข้าเต็มเต็มเลยผมว่าอย่างนี้
อ๋อค่ะค่ะ
พอเลขออกมาพอเลขออกมาแล้วก็มันก็เป็นจริงอย่างที่ผมพูดนะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะก็ งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะอาจารย์
ไม่ผิดหวังครับผมงวดนี้เข้าเต็มเต็มครับผมงวดนี้ฝันดีมากเลยเต็มเต็ม
โอ้ สาธุ ค่ะอาจารย์สาธุขอให้เข้าขอให้ปังขอให้ดังดังเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะก็ให้อาจารย์
ยังไงก็เข้างวดนี้เข้าเหมือนเดิมครับผม
ค่ะค่ะดีเลยค่ะอาจารย์เนาะจะได้มีคนติดตามเยอะๆเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะก็ให้อาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะอาจารย์
ให้ เอฟ ซี ทุกคน ที่ดูคลิปนี้นะครับขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนครับผม
ค่ะ แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ
ครับผมยินดีครับผม
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าขอให้รวยๆยกช่องไปด้วยกันนะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ